เท่าที่ฟังมาเนี่ยจับใจความได้ประมาณว่ามีทั้งอัยการมานั่งแถลงด้วยอัยการที่ปัจจุบันยังเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอยู่นะมาแถลงด้วยแต่ก็จะพูดในมุมทางกฎหมายให้ความรู้ทางกฎหมายอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกไหมที่ผมเห็นพนักงานอัยการแม้จะไม่ใช่ในคดีนี้นะครับมานั่งแถลงข่าวกับเอกชนด้วยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะไม่แน่ใจว่าที่แถลงออกมาเนี่ยเท่าที่ฟังมาก็เป็นการสอนกฎหมายแหละทายาทหมอเสงเขาโชว์กระดาษด้วยโชว์กระดาษว่าเขาจะยื่นฟ้องใครบ้างแต่เขาไม่ได้บอกว่าใครบ้างนะแสดงว่ามันจะมี2ขยักของอาจารย์เบียร์กับขยักของลูกศิษย์ตอนนี้ก็แปลว่าลูกศิษย์ออกมาลุยแล้วเนี่ยพอมันเป็นไวรัลแล้วก็มันมีการผลิตคลิปซ้ำๆก็จะมีฐานแฟนคลับผมก็นั่งฟังมาทั้งวันแหละเรื่องนี้ <laughs> อยากรู้เรื่องของชาวบ้านบ้าง ว่าเป็นยังไงนะแต่ผมก็นั่งฟังเท่าที่จับใจความได้นะในมาตรา112อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น นี่ มีหมอจะโดนฟ้องด้วยไหมเห็นว่าไม่รู้หมอคนไหนเหมือนกันคือไม่ได้ตามว่ามันมีประเด็นอะไรกับใครบ้างแต่ในสื่อหลัก ในสื่อหลักก็จะมีอยู่แค่ ไม่กี่กลุ่มแต่ในสื่อออนไลน์จะมีเยอะแกล้งคนดีช่วยพระนอกรีตมันก็คงไม่ขนาดนั้นมั้งโอ้ยอาจารย์เบียร์เป็นคนปฏิบัติธรรมน่าจะไม่ฟ้องถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมจะไม่ฟ้องไม่อยากให้มันมีวิบากกรรมนี่ของคนที่ศึกษาธรรมะมาแต่คนที่ไปด่าบริษัทหมอเสงเขาฟ้อง อันนี้ก็ต้องบอกให้รู้เลยแยกส่วนกันผมก็นั่งดูผมไม่ได้ดูอะไรหรอกครับว่าเขาจะชี้แจงว่าอะไรยังไงแต่ผมอยากจะดูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดรับบริจาคมันก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์เพราะมันเป็นประเด็นสาธารณะมันได้รับการยกเว้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา329การติชมโดยสุจริต ก่อนหน้าที่อาจารย์เบียร์จะบอกไม่ฟ้องร้องใครวันสองวันก่อนหน้านี้ก็ดูอารมณ์ร้อนเหมือนกันแต่เข้าใจได้อาจจะด้วยภาวะทั้งต้องสอนธรรมนักข่าวสัมภาษณ์อีกแล้วก็มาสัมภาษณ์ทั้งวันอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้อาจจะเหนื่อยมั้งแต่ผมไม่รู้นะเห็นมีคนที่เขาเคยเจออาจารย์เบียร์หลังฉากบ่อยๆอาจารย์จตุรงค์เห็นเขาโพสต์ใน Facebook ว่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้ค่อยเหมือนในถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะตัวจริงคือเหมือนในทีวีเอ้ยตัวจริงเหมือนในทีวีออกทีวียังไงนั่นคือตัวจริงใน TikTok นั้นอาจจะเป็นการอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์จตุรงค์ใช้คำว่าอะไรนะอาจจะเป็นเหมือนกับคอนเทนต์ใน TikTok อาจจะเป็นคอนเทนต์แต่ว่าตัวจริงก็คือที่ไปออกรายการทีวี ประมาณนี้ character ในการสอนประมาณนั้นแหละ character ในการสอน เป็น character ในการสอนแต่ว่าตัวตนจริงๆอยู่ในทีวีอันนี้ฟังจากคนอื่นพูดนะไม่รู้จักอาจารย์เบียร์เป็นการส่วนตัวหรอกแต่ถามว่าเคยเจอไหมก็เคยเจอที่ช่อง3นี่แหละเข้าจริงไม่จริงก็เช็คสิคะจะได้รู้ มันมีกฎหมายเขียนไว้ชัดอยู่แล้ว มันมีกฎหมายเขียนไว้ชัดอยู่แล้วเราไปซื้อหรือเราไปดูใน Google ก็ได้ว่าหลักกฎหมายอ่ะมันมีแนวฎีกาว่าไง เวลาสอนธรรมไม่หยาบคายครับจริงๆมันน่าจะเป็นประเด็นว่าอาจารย์เบียร์ไปเปรียบเทียบมากกว่าพอไปเปรียบเทียบบ่อยแล้วมันก็เลยมีการกระทบกระทั่งกัน เป็นคำพูดที่ใช้นั่นแหละคือหยาบคายส่วนหนึ่งแต่ว่าการเปรียบเทียบไงพอเป็นการเปรียบเทียบบางคนก็อาจจะมองแตกต่างกัน หรือไม่เห็นด้วยการพูดเรื่องสถาบันก็เป็นเรื่องเก่าแต่ถามว่าพูดจริงไหมพูดจริงแต่ก็พูดในบริบทที่อาจารย์เบียร์ชี้แจงนั่นแหละ บางทีสอนธรรมะ ก็โดนตรวจสอบก็เป็นธรรมดาคือถ้าไปดูข้อกฎหมายอ่ะผมแนะนำไปดูใน Google ก็ได้ ผมว่ามันชัดอยู่ว่าผิดไม่ผิดไปดูเอาได้ก็ถ้าฟังจากคลิปเต็มเนาะผมก็คิดอย่างนั้นแหละถ้าฟังจากคลิปเต็มนะผมก็คิดเหมือนกันที่คุณคิดนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันมีประชาชนเขาติดใจเขาก็ไปให้เบาะแสเขาก็ไปแจ้งความแต่มันจะเข้าองค์ประกอบทางกฎหมายไหมเดี๋ยวเขาต้องส่งไปให้กองคดีเกี่ยวกับมาตรา112ของตำรวจเขาดูด้วยแล้วก็มีของอัยการเขาดูด้วยไม่ใช่ว่าไปแจ้งแล้วจะต้องผิดเสมอไปมันไม่ใช่นะคนหาเรื่องมันก็ตัดมาแค่ช่วงสั้นๆคือคุณต้องเข้าใจในมุมคอนเทนต์อ่ะมันก็ต้องตัดให้มันมีคนอยากดูมันก็ต้องตัดให้มันมีคนอยากดูแต่พอคนมันอยากดูแล้วปุ๊บอ้าวมันทำให้คนอื่นเขาซวยไงจริงๆการตัดต่อคลิปเนี่ยนะมันมีกฎหมายเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะมาตรา16การตัดต่อภาพของผู้อื่นนะคนไปแจ้งความชื่อโอมอ่ะถ้าโอมฟังแค่นี้แล้วโอมไปแจ้งความเนี่ยโอมควรจะไปแจ้งเงียบๆอย่าเพิ่งมั่นว่ามันจะเข้าองค์ประกอบทางกฎหมายโอมไม่ควรไปแถลงข่าวมันพอไปแถลงข่าวแล้วมันถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมามันเป็นเรื่องใหญ่ไงเพราะกับทีมทนายของอาจารย์เขาก็เป็นกฎหมายก็ฉบับเดียวกันว่าคุณดูซิมันมีคนที่ไปแจ้งกับเป็นทนายไหมล่ะเรียนกฎหมายมาไหมก่อน อยู่ๆก็ไปแจ้งดะไปหมดเลยก็คุณโอมนั่นแหละครับที่เอาคลิปตัดต่อไปแจ้งนะฮะโกโซบิ๊กมันก็ใหญ่ขึ้นพูดมาขนาดนี้ต้องให้มานั่งชี้หรอว่าใครจะผิดใครจะถูกใครจะรอดใครจะไม่รอดพูดมาขนาดนี้ ยังต้องให้พูดให้มันชัดๆอีกเหรอคุณไปดูองค์ประกอบทางกฎหมายมาตรา112ดิไปดูองค์ประกอบสิแหมแม่ถามเข้ามาเนี่ยเหมือนกับไม่เปิดดูประมวลกฎหมายมาอาญาเลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึงจำไม่ได้หรอก ผมดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอ่านองค์ประกอบให้ฟังคือเวลาคนเราจะไปแจ้งความอ่ะเราต้องดูองค์ประกอบด้วยว่าเขากระทำอะไร องค์ประกอบคือเขาทำอะไรมาตรา112ผู้ใดหมิ่นประมาทองค์ประกอบนะ หมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย หมิ่นประมาทไหม ดูหมิ่นไหม แสดงความอาฆาตมาตร้ายไหมหมิ่นประมาทผมว่าไม่หมิ่นประมาท แสดงความอาฆาตมาตร้ายไหมผมไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยดูหมิ่นไหมอันนี้ต้องตีความในเนื้อหาที่อาจารย์เบียร์พูดและมีการเปรียบเปยถือเป็นการดูหมิ่นไหม น่าสนใจเพราะเป็นประเด็นข้อกฎหมาย เพราะเป็นประเด็นข้อกฎหมายแต่ถ้าถามว่าเจตนาเขาอะต้องการดูหมิ่นไหม เขาก็ชี้ชัดแล้วเขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น แต่ปากอาจจะพลั้งเผลอพูดออกสื่อสาธารณะไป แต่ถ้าถามว่ามันอยู่ในพระไตรปิฎกที่เขาพูดถึงไหม ไม่ได้เรียนปริญญามาไม่ได้จบประโยคไหนมาเลยไม่รู้ครับ เพราะงั้นต้องไปดูซิว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีการเปรียบเทียบไหม แต่เราเรียนศาสนามาเนาะ ในสมัยม.ต้นม.ปลายอ่ะประถมด้วยมันจะมาหนักๆเอาช่วงม.ต้นม.ปลายนี่แหละ แต่มหาลัยด้วยเรียนกันจัง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลือกเรียนมั้งจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่คุ้นๆอยู่ว่า มันมีคำสอนของพระพุทธองค์อยู่ เรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบลักษณะแบบนี้ ว่าจะต้องกราบไหว้ใคร แต่ผมจำเป๊ะๆไม่ได้หรอก แต่ไอเนื้อหาตรงนี้นี่แหละที่ต้องมาตีความในทางกฎหมายว่าเข้าเรื่องของการดูหมิ่นไหม ดูหมิ่นคืออะไรอีกใช่ไหม จะถามต่อใช่ไหมดูหมิ่นคืออะไรผมบอกแล้วว่าทุกวันเนี้ย คุณจะไปเรียนกฎหมายทำไมคุณหาใน Google นี่แม่งมีหมดเลยยกเว้นแต่ว่าเป็นกฎหมายเฉพาะทางซึ่งต่อให้แม่งเป็นกฎหมายเฉพาะทาง จบนิติศาสตร์มาก็ต้องไปเรียนเพิ่มต้องไปอ่านเพิ่มอยู่ดีเพราะเราเรียนกันแค่กฎหมายพื้นฐาน ดูหมิ่นอ่ะ คือกฎในกฎหมายเนี่ยมันจะเขียนเอาไว้ค่อนข้างสั้น เราต้องไปดูคำอธิบายว่ามันถึงยังไง หมิ่นประมาทเนี่ยขอไม่พูดถึงนะเพราะมันไม่เข้า คำว่าดูหมิ่นเนี่ยดูหมิ่นหมายถึงการดูถูกเหยียดหยามทำให้อับอายทำให้เสียหายเป็นที่เกลียดชังสบประมาทหรือด่า ส่วนกรณีคำหยาบคายไม่สุภาพคำแดกดันคำสาปแช่งคำขู่อาฆาตคำปรับทุกข์คำโต้เถียงคำกล่าวติชมตามวิสัยไม่เป็นดูหมิ่นและการดูหมิ่นอาจเป็นการกระทำด้วยวาจากริยาท่าทางหรือโฆษณาก็ได้ โดยการกระทำที่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นตามมาตรา393นะเป็นการดูหมิ่น ผู้อื่นซึ่งหน้าหรือดูหมิ่นผู้อื่นด้วยการโฆษณาอันนี้ผมขยายความคำว่าดูหมิ่นให้ครบทุกอันนะแล้วก็กลับมาย้อนกลับมาดูกันต่อว่าอาจารย์เบียร์ใช้คำเปรียบเทียบอาจารย์เบียร์ใช้คำเปรียบเทียบ คำเปรียบเทียบตัวนี้ถ้าจะไปพูดถึงมาตรา112นะ ดูหมิ่นต้องตีความว่าเข้าหรือไม่เข้าแต่ถ้าถามผมนะ มันก้ำกึ่งไปทางไม่เข้ามันก้ำกึ่งไปทางไม่เข้าคือมันมีการกระทำของอาจารย์เบียร์ ที่ทำให้ต้องมีการตรวจสอบจริงไม่ใช่ว่ายกเมฆมาลอยๆซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ยอมรับว่าพูดจริงแต่มันมีเนื้อหาและบริบทการพูดมากกว่านั้น อันนี้คือมาตรา112นะ เพราะฉะนั้นการจะไปฟันธงว่าเข้าไม่เข้าโดยหลักกฎหมายผมคิดว่ามันไม่ผิด ในมาตรานี้นะเฉพาะในข้อหานี้นะเหตุผลก็คือตามที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้